แกมันจะเบอร์ไง
โหถ้ามันเบอร์ใหญ่ๆไม่ครับ
เจ้านั่นน่ะเบอร์ใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ
ถ้าเบอร์ใหญ่มันจะเป็นสีแดงนะ
เหมาะได้
แดงแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่มันเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่ง
นี่ สีเสียด
ใจอะ
พักที่ขี้เกียจ
ใช่
อันนั้นพักสีขวางผมมันเป็นคนดอยนะมัน ก็อาหารมันโมง มันมีโมงของมันในมันไหนมันได้ไปกินที่ปลายห้องมันครับ
เนาะ
อืม อืมเขียวตุ่มนี่นะ
เออไปไทยเออไปไทยแมงมันคุดแมง
ถ้าได้กะข้าวมาแบ่งกันเลย
ผม
กะข้าวกับมาแบ่งกันจ้ะ
พักแงนะ
ผักสีเสียด
ผักสีเสียด
อืมพักสีเสียด
ล้ำอร่อย
น้ำอร่อย
คั่วใส่ไข่
แกงใส่ไข่
แกงผักสีเสียด
แกงผักสี ถุงเช้าบาท
อืม
นี่มันได้นี่มันได้ได้ก้านี่ได้อยู่เนาะสองกองมาเนาะ
ไหนครับ
โอ้มัดอนุมัติอยู่นี่นู่นนี่
เจ้า
เจ้า
วัดอันนี้น่ะ
เมาอย่างที่ติ๊กบหารวัดล่ะ
พอดูนะ ซ้ำบอก โอ้ หวานนี่เป็นมาวัดนะ
ใบมัน
ติดที่นี่
ถ้าเปิดไปขายขายไปของได้ก็
อ๋อแน่นอนที่นี่
ของเป็นสาวสาวบาท ไม่ใช่มันนุ่มมัน
เขาพอจะได้เนี่ยมันมันเขาพูดจะได้ว่ามันออก
บอกกัน
ไหลตี ไปเลย ก็คนไทยปกติตั้ง
คนขายก็ว่าจะได้
น้าใส่ หมอกเนาะ
ก็ไปหู้เงี้ย
กำลังถามนี่อย่าง
ก็ว่าอย่างนี้
พักสีเสียด
ผักสีเสียดโอ้โหคนขาดิ หอยแล้วหมูนี่นะ
โอ้ยมันไม่
โอ้ยไปมีเจ้าดันโดนย้ายอย่างนะไปมีอย่าง
หอยนี่ใส่บกได้นี่เก่งที่สุดอะ
ทำไมไม่อย่างเดียวนี่
มาวัดนะ
หอยที่เปิดกลางจ้องเลย
ยืนจ้องก็ได้
เดี๋ยวแบบนี้นะ
บนห้องฟักเนี่ยครับ
พักสีเสียดบนห้องบนคนเจ้า
สีเสียดน้าแหละ
ที่บนห้องยาวบนห้องอย่างนี้นะ
พักสีเสียดบ้านเฮาห้องพักสีเสียดเนาะ
เจ้าหน้าตังปูนบนห้องจะได้หมู
แล้วเปิ่นเอาไปแย่ได้กินครับ
แกงใส่ปลาแห้งใส่ไข่อย่างไร
อืม
คุณเท่าเป็นจะสอบมันออกถ้าแกแบบนี้มันจะขมเจ้า
ครับ มัน
มันออกขม
มันมีมีเฉพาะหน้าไหนครับ
หน้าเนี่ยเจ้า มันจะปีมีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับ
เดี๋ยวมันจะออก
อ๋อ
อ้าวมาเดียวเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ก็นะนี่
ไม่ใช่ มันแก่แล้วเจ้าเจ้านี่นะแดงๆนี่นะ
นั่นเนาะ แก ถ้าอ่อนแบบไหน
เจ้า แบบเนี้ยเจ้าเนี่ย
อ่า
ที่มันเขียวอยู่อะเนี่ย